สวัสดีครับพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้พาพาน้องใบเตยมาเล่น มาเล่น น้ำท่วมนะครับผมพามาขัดผิว <laughs> วันนี้พามาขัดผิวนะครับผม อันนี้ก็ อ่าเส้นทางไปอ่าวัดหนองป่าพยอมนะครับ <laughs> อ่าตรงนี้น้ำท่วมแล้วน้ำเข้านะครับผม อ่าน้ำท่วมถนน <laughs> พาน้องใบเตยมาเล่น มาเล่นน้ำท่วมแล้วตอนนี้ <laughs> ใช้ครูศาสตร์เอานะครับผม
ถอยถอย
เตยถอยว่าจะขัดตัวให้ซะหน่อยนะครับผม
ถอยเลย ถอย ถอย
อืม จะขัดตัวให้น้องหน่อยเนาะนะครับผม <laughs> ใช้ครุศาสตร์เอา <laughs> เอายืนกินสบายเลยใบเตยนะครับผมยืนกินสบายเลยวันนี้เปลี่ยนที่ใหม่ <laughs> เปลี่ยนที่ใหม่นะครับผมวันนี้ เดินไปไหนเตย <laughs> เอานี่เอา โอ้ยเดินตามตลอด หันหันเอาฉากมุมกล้องไม่ได้เลยเตย <laughs> หมุนตามตลอดเลยเตยเอออาบน้ำลูกเล่นน้ำเร็ว นี่ <laughs> มาเล่นน้ำท่วมหน่อยนะครับผม <laughs> ท่วมนาข้าวแล้วนะครับผมติดนาข้าวเลย เป็นอ่าถนนทางไปวัดนะครับผม
ถอยถอย ถอย
จะชอบไหมใบเตย <laughs> ฮะตื้นๆขนาดนี้ใบเตยจะชอบหรือเปล่า <laughs> ให้นอนขัดก็ได้ นอนไหมเตยนอนไหม
ถอยถอย ถอยเลยถอย ถอย ลงอืม
โอ้โอ้เตยนอน
ลงลง
เอานอนให้ขัดแล้วเตย เอิม เอิมนี่นอนให้ขัดแล้ว <laughs> ดูขาดูขาโอ้ยดูตูดดูตูดนอนให้ขัดหรือนอนเล่นกันแน่นี่เตย <laughs> อาเตยนอนให้ขัดหรือนอนเล่นกันแน่นี่เตยนี่
มา
<laughs> โอ้นอนนอนนอนอยากให้ควานลง <laughs> มาเล่นแล้วเตยห่วงกิน น้ำตื้นน้ำตื้นเตย บ่มวนบ่มวนนี่ <laughs> บ่มวนบ่มวน น้ำมันตื้น <laughs> วันนี้ก็มาขัดผิวกันเนาะนะครับผมให้น้อง ถ้าเป็นน้ำตื้นอย่างนี้จะขัดได้สวยนะครับผม <laughs> จะขัดได้สะอาดนะครับผม ถ้าเป็นน้ำตื้นแบบนี้จะขัดได้สะอาด
ถอยถอย ถอยมาถอย
<laughs> นี่เตยเล่นแล้ว <laughs> ถึงคิวเตยแล้วเตยอย่าลงนะเตยนะสระนั่นนะเตยลึกนะ
ถอยถอย
<laughs> ชันนะเตยนะขึ้นไม่ได้นะ นี่ <laughs> ดูจะไปไหน จะไปไหนเตยจะไปไหนลูก
มาเบมา
โอ้ยหาหา
มาเบมา
หาของกินหาของกิน
เบน เบมา
หาของกินแล้วเตยหาของกิน
มา
เดินไปไหนนี่ฮะเขาจะอาบน้ำให้นี่เดินไปไหนนี่ <laughs> โอ้
ไปเบน
ฮะ
ไป
เดินไปไหนเขาจะอาบน้ำให้นี่
ไป
โอ้เดินไปทั่วเลย
เบน
<laughs> เดินไปทั่วเลยเขาจะอาบน้ำให้นี่จะเสร็จง่ายบ่นี่ <laughs> จะเสร็จง่ายบ่เตยนี่ <laughs> หนูเดินสำรวจน้ำก่อน <laughs> อาเตยหนูเดินหนูเดินสำรวจน้ำก่อนนะครับผม นี่ก็ให้เล่นให้เล่นบนถนนเลยนะครับผมดู <laughs> อ่าพ่อควานไปทางไหนไม่ได้เดินตามนะครับผม <laughs> เดินตามพ่อควานแล้วตอนนี้ นี่ <laughs> เอากินหญ้าน้ำท่วมกินอยู่บ่ อาเตยกินอยู่บ่
ไป
<laughs> ขัดง่ายขัดง่ายนะครับผมถ้าน้ำตื้นแบบนี้ขัดง่าย ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับผม <laughs> สะอาดง่ายนะครับผมแบบนี้ ไปแล้วน้องควานพาเดินกลับคืนแล้ว <laughs> ขาดจากนู่นนะครับผมมาถึงนี่ <laughs> แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะครับผม <laughs> อ่าไปเริ่มขัดจากนู่นมาใหม่ <laughs> เพราะว่าอ่าน้องน้องไม่อยู่นิ่งเลยนะครับผม <laughs> อ่าน้องไม่อยู่นิ่งเลยเตย <laughs> อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น <laughs> อยากเล่นอยากเล่นแล้วเตยอยากเล่น อ่า วิ่งอ้อมแล้วเตย <laughs> เอาจะนอนเอา นอน <laughs> ขนาดจะนอนยังมือยังไปคว้าต้นไม้นะครับ <laughs> เตยอะไรจะหิวได้ตลอดขนาดนี้นะครับ <laughs> อ่า หิวได้ตลอดนะครับผมสาวใบเตย <laughs> เอาเร่งมือเข้าแล้วเร่งมือเข้าแล้วคุณตาอ่าเร่งมือขัดให้แล้วเออดูเขาสบายตัวเขานะครับ <laughs> พอได้ขัดผิวนี่เขาสบายตัวนะครับผมใบเตยสบายตัว
มาถอยถอย
<laughs> อ้าวนี่ นอนกลิ้งนอนเล่นแล้วทีนี้ ม่วนหลายม่วนหลายน้ำท่วม <laughs> โอ้ยสนุกสนุกสนุกใบเตยได้เล่น ได้เล่นน้ำ <laughs> ขนาดเล่นน้ำบนถนนนี่ยังโหดนะครับผม <laughs> โอ้ยเล่นน้ำยังโหดนะครับผมใบเตย
ถอยมา
<laughs> กิน
ถอยมาถอย
กินยังหวงกิน
ถอย
<laughs> ขนาดเล่นยังหวงกินเลยครับผมโอ้
ถอยมาถอย
กินเก่งที่สุดในโลกแล้วใบเตย
อ่า อ่านิ่ง
กินเก่งเก่งนะครับผมกินเก่งมากๆแซ่บอ
นิ่ง
แซ่บอ
เอา
อืมเกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้วนะครับผม <laughs> ใบเตยก็อยากกินนะ <laughs> น้องควานก็อยากขัดนะครับผม ใบเตยก็อยากกินน้องควานก็อยากขัดแล้วทีนี้ <laughs> ไม่นิ่งไม่นิ่งหมุนแล้วหมุนแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว <laughs> ตาเห็นรถไหมนั่น เตยรถมาแล้วเตย เตยรถมาแล้วเหรอ <laughs> อ่ารถมาแล้วรถมาแล้ว
มาดีมา รถ
นู่นไหมไปทางพุ่น นู่นไหมไปทางนู้นไหม
มาบินมามา
นู่นไหมไปทางนู้นไหมเออ
มา
หลบรถก็ออกทางนู้นว่ะเออ <laughs> ไปเลยเออ เออฮาว เออนี่นิ่งเตยนิ่ง ฝั่งนี้จะเป็นโคลนลงไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวติดนะครับผม
บินมา บินมา
ได้ได้ได้ นี่ต้องมาต้องมาต้องมาฝั่ง อ่าคนกรีดนะครับผม
มา บินมา มา
มากลับคืนมาลูก
มาเร็ว
เออทางนู้นเป็นโคลนลูก โอ้โห หยอกเล่นแล้วเล่นแล้ว ควานอ่าน้องควานหรือใบเตยไม่รู้นะครับผมที่อยากเล่นตอนนี้ โอ้สาดพิษมาก ทุกปีก็น้ำไม่ท่วมตรงนี้นะครับผม อ่าทุกปีก็ไม่ไม่ท่วมสูงขนาดนี้ปีนี้นี่โอ้ยมาหนักมากและมาไวมากเลยปีนี้นะครับผมน้ำ <laughs> สวยยังเตยสวยยัง นี่เกือบสะอาดแล้วนะครับผมโอ้ยเตย งานไหนงานนั้นไปเตย <laughs> เตลิดมาหาพ่อควานตลอดนะครับผม เตลิดมาหาตากล้องตลอดเลยใบเตย <laughs> ทั้งน้ำทั้งโคลนเลยนะครับผม <laughs> เต็มเต็ม
มาเดินมา เดินมาเดินมาเดิน เดินมา
<laughs> ให้ใบเตยนิ่งนี่ เหมือนจับปูใส่กระด้งนะครับผม <laughs> เตยไม่นิ่งหรอกนะครับผมเตยหิว <laughs> อ่าเตยจะกินอย่างเดียวนะครับผม <laughs> จะขัด จะขัดไม่ขัดเตยไม่รู้นะครับผมเตยจะกินอย่างเดียวแหละนะครับผม <laughs> จะขัดจะอาบน้ำให้เตยไม่สนนะครับผม ไม่รู้เนาะเตยเนาะเตยกินอย่างเดียวนะครับ <laughs> สายกินอยู่แล้วใบเตยนะครับผม
ถอยมาถอยมาถอยถอยมา อ่ะกลับไป นิ่งนิ่ง
<laughs> อ่าสายกินอยู่แล้วใบเตยนะครับผม โอ้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้ยสวยแล้วนะครับผมแม่แม่งามแล้วเตย นี่ดีใจมากได้มาเล่นน้ำอาบน้ำนะครับผม อ่าตอนแรกว่าจะพาไอ้ขัดอันนี้ให้น้องเนาะนะครับผมขัดสมุนไพรให้น้อง อ่าน้องฟิล์ม น้องฟิล์มไปหักกิ่งสะเดามาเป็น พาไปตรงนู้นใกล้ตรงกิ่งสะเดา ให้คุณตาขัดให้ พอหักหัก ถูสะเดามันจังดำ ทองขาวๆอยู่เอาสะเดาขัด เดี๋ยวขัดกิ่งสะเดาต่อนะครับผมเป็น ถ้าเอาไอเอาสะเดามาขัดผิวให้น้องก็กันแมลงด้วยเนาะนะครับผมอ่าแกกันอ่า กันกันแมลงกันหมัดนะครับผม อ่าเป็นพวกหมัดพวกแมลงก็พวกเหาอย่างนี้ก็ช่วยได้นาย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 ดูเตยนั่น เตยสิไปซิมเขาเขาแล้วนั่น <laughs> เดี๋ยวไปชิมข้าวเขาอีกนะครับผม นี่ก็มีกิ่งสะเดาตรงนี้นะครับผม อ่าก็
เดินมา
ให้น้องกันยุงให้น้องได้ด้วยเนาะนะครับผมกันยุงให้น้องได้ด้วยแล้วก็ทำให้ผิวหนังนี่ดำอ่าดำชุ่มชื่นด้วยนะครับผม
เดินมา นิ่ง
นี่คุณตากำลังหักกิ่งเลยนะครับผม <laughs> โอ้ยนอนตูดโด่งเลยเตย
เอานิ่ง
เอ้ยเบาๆลูกเบาๆสาวท้องอ่อน นี่ ขัดแล้วจะเป็นเป็นฟองนะครับผมเป็นฟองเหมือน
นิ่งเลยนิ่ง
อ่า
เอา
เหมือนฟองสบู่เนาะนะครับผม
เอา
<laughs> อ่าเป็นฟองเหมือนฟองสบู่เลยนะครับผม
นิ่งเลยนิ่งเอา
<laughs> อยากลุกแล้วเตย นี่จะได้จะได้กันแมลงด้วยกันแมลงกันหมัดกันเห่าด้วยนะครับผม
ว้า
ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับผม อ่ากิ่งสะเดามาขัดตัวให้น้องนะครับผมแล้วก็ทำให้ทำให้ผิวหนังนี่ดำ
ดำ
อ่าดำเงางามชุ่มชื่นนะครับผม <laughs> จะไม่ออกแดงเนาะนะครับผมจะออกดำๆเลยนะครับผมถ้าได้กิ่งสะเดา
เอาวิ่ง วิ่งเลย อะไร เป็นไร เป็นไร
นี่ขัดคุณตาขัดให้นะครับผม
เป็นไร
อ่าสมุนไพรอย่างดี
ดูอ้อนอยากให้ออก
<laughs> ไปดูเล่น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 สบายตัวไหมเตย ฮะเตย
อ้าวนิ่งนอนลง
โอ้ยน่าจะสบายตัวเลย
ลง
คุณตาเอาอะไรมาขัดให้หนู ฮะคุณตาคุณตาเอาเอาอะไรมาขัดให้หนูเนี่ยเขียวเต็มตัวเลย เขียวเต็มตัวเลยคุณตา
ไป
<laughs> วน
ไป
วนวนจะไปชิมข้าวเขาอย่างเดียวเลยเตยบ่ได้เด้อเตยเด้อ <laughs> ข้าวเขาลูกข้าวเขาลูก <laughs> นี่เขียวเต็มตัวเลย <laughs> ไม่ต้องขัดแล้วตาเตยกินเลยนะครับผมนี่สะเดาใช่ไหม นี่สะเดาใช่ไหมเตยกินเลยนะครับ <laughs> กินทุกอย่างอีหลีนะครับผมกินทุกอย่างอีหลีนะครับ <laughs> โอ้ยนะครับผมไม่ว่ามะนาวมะกรูด มะยม <laughs> สะเดาก็ไม่เหลือนะครับผมขมๆนี่ <laughs> กินได้หมดดูดูหากกินเฉย โอ้กินทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆนะครับผม โอ้กินสุยางสุเนลนะครับผม ต้อง ต้องให้ใช้ยาใหม่แล้วนะครับผม แม่สาวนักกินนะครับผม <laughs> ตั้งฉายาให้ใหม่แล้วต้องเป็นอ่าแม่สาวนักกินนะครับผมตอนนี้ <laughs> โอ้ยกินเก่งจังนะครับผม กินทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆ <laughs> ไม่ว่ากิ่งไม้อยู่บริเวณอ่าบริเวณแถวนี้รอบๆนี้เตยหักกินหมดแหละครับผม จุ่มน้ำก่อนคุณตาถึงจะมีฟองคุณตา เออต้องจุ่มน้ำก่อน อ่าไม่งั้นไม่มีฟอง
ไป
ถอยก่อนเตยยังไม่เสร็จเลย
มายังมาแล้วมา
อืม <laughs> ยังไม่เสร็จเลยนี่รีบจังเลยนี่
ไปเลยไป
นานๆมาทางนี้ทีนะครับผม ปกติไม่ไม่ค่อยได้มานะครับผมฝั่งนี้เนาะนะครับผม
ขึ้นไป
เออนานๆจะมาทีเตย
ไป
<laughs> อ่าได้มาเล่นนะครับผม <laughs> แป๊บเดียวจะอยากกลับแล้วเตย แล้วฮาวฮาว <laughs> ฮาว
นิ่ง
อ่าแล้วก็ล้างออกด้วยนะครับผม อ่าล้างออกให้น้องด้วย
วิ่งเลย
นี่นี่ก็จะเป็นการอ่าขัดสมุนไพรเนาะครับผม อ่าก็สูตรคุณตาเนาะครับผม
ไปเตะ
อ่าสูตรสูตรคุณตานะครับผมขัดสมุนไพรขัด
ถอยมา
สะเดาเพื่อกัน กันกันแมลงกันยุงกันหมัดกันเหานะครับผมก็ช่วยให้น้องได้ประมาณนึงนะครับผมแล้วก็ทำให้ อ่าผิวหนังน้องนะครับผมได้อ่าดำชุ่มชื่นนะครับผมดำชุ่มชื่นเย็นสบาย <laughs> เปียกเด้อเปียกเด้อ นี่ดำเลยนะครับผมดำเลยนะครับผม อ่าดำเงางามมากนะครับผมตอนนี้ <laughs> เหมือนลงแว็กเลยนะครับผมเหมือนลงแว็กเลย
ไปมาพี่มา มาพี่มาพี่มาพี่มา
นี่เกือบเสร็จแล้วนะครับ
อ่าเอานี่
<laughs> เตยก็งงนี่อะไรเขียวทั้งตัวเลย <laughs> เอามาขัดให้ใบเตยกินเลยนะครับผมกินทั้งต้นนี่ บอยู่แล้วนะครับผมอะไรที่ขวางหน้ากินหมดนะครับผม
ของได้สองตัวเลย
นี่เย็นสบายเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเสร็จแล้ว โอ้ยคุณตาคุณตาหอบเลย <laughs> คุณตาหอบแล้วตอนนี้นะครับผมโอ้ยเมื่อยเลยคลิปนี้คลิปนี้เมื่อยเลยคุณตานะครับ <laughs> โอ้ยเวลาเสร็จนี่นิ่งเลยนะนะครับผมตอนขัดนี่โอ้โหเดิน <laughs> ทั่วบริเวณนี้เป็นของนางเลยนะครับผมใบเตย <laughs> มีของกินมีของกินนะครับผมก็เลยนิ่งนะครับผม อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาน้องใบเตยมาอาบน้ำเล่นน้ำเนาะนะครับผมมาขัด อ่ามาขัดใบไม้นะครับผมมาขัดใบไม้เพื่อกันยุงกันแมลงนะครับผมให้ผิวน้องได้อ่าดำเงางามเนาะนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอ่ากด subscribe กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนูใบเตยนะครับผมอ่าช้างน่ารักด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ